สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยนะครับ 11:30 น.ถึงช่วงเที่ยงนะครับในทุกๆวันเสาร์ครับ ก็จะเป็นเวลาดีๆนะครับเวลาที่เก่าเวลาเดิมครับที่เราจะมาพบกันกับรายการ envi insider by ดร. O และของเพื่อนนะครับ ก็รายการ envi insider ครับเราก็ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz เป็นอย่างสูงนะครับที่ เล็งเห็นความสำคัญนะครับของเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและความยั่งยืนนะครับแล้วก็ เปิดโอกาสให้กับรายการ envi insider ของเราได้มามีส่วนร่วมนะครับในการอยู่ในผังรายการนะครับวันเสาร์นะครับ 11:30 น.นะฮะก็ปัจจุบันนี้3ปีกว่าๆแล้วฮะเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่ปีที่4นะครับ ก็จะเป็นผมครับดร.โอนะครับศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะฮะที่รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการหลักนะครับแล้วก็ในแต่ละสัปดาห์นะครับก็จะมีผองเพื่อนนะฮะที่วนเวียนสลับกันมานะครับโดยที่ผองเพื่อนขาประจำของดร.โอก็คือน้องต้นแล้วก็น้องเอิร์ธนะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองท่านเนี้ยโอ้โหก็เรียกว่าคิวทองมากนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับนะกำลังมองว่า นะเดี๋ยวจะชวนน้องต้นกับน้องเอิร์ธเนี่ยนะ comeback กลับมานะแล้วก็มีการพูดคุยนะฮะถึงรูปแบบอะไรต่างๆที่น่าจะมีอะไรที่มันสดใสมากขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรครับในช่วงเกือบ1เดือนที่ผ่านมานะฮะก็ทุกท่านน่าจะได้ยินเสียงดร.โอ นะครับมาเป็นประจำเลยก็ถือซะว่า ไม่เป็นไรฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะมาเป็นแฟนประจำรายการ envi insider by ดร. O นะฮะ ทุกท่านครับ วันนี้นะฮะวันเสาร์นะครับแน่นอนครับก็คือทุกวันเสาร์นะแต่ว่าในวันเสาร์วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่4ธันวาคมนะครับ ต้องเรียนตามตรงครับเป็นวันตรงและเป็นวันที่มีความพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าถ้าใครที่เป็นแฟนประจำรายการ envi insider หรือ In นะครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและความยั่งยืน ดร.มั่นใจฮะท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าวันที่4ธันวาคมนะครับของทุกๆปีเป็นวัน สิ่งแวดล้อมไทยครับนะครับวันนี้ จังหวะดีมากนะเพราะว่า เราดำเนินรายการนะครับแล้วก็ตรงพอดีนะครับตรงกับวันที่4นะครับธันวาคมนะเรียกว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ววนเวียนในแต่ละปีเนี่ยนะครับบางทีก็จะไม่ตรง ถ้าย้อนกลับไปนะครับดร.โอก็จะบางทีก็จะมีการทำอีเวนต์ทำกิจกรรมพิเศษอะไรต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะ แต่ทว่าด้วยสถานการณ์ โควิด -19 ในปัจจุบันรวมไปถึงปัจจุบันที่มีเจ้าโอไมครอนใช่ไหมครับ ดร.โอก็เลยต้องมีโอไมครอนเข้ามาเนี่ยนะ มันเลยทำให้การที่เราจะมาทำกิจกรรมอะไรต่างๆร่วมกันเนี่ยนะครับหรือกิจกรรมที่ทำทางด้านวันสิ่งแวดล้อมไทย ในปีนี้เนี่ยก็เลยจะค่อนข้างจัดลำบากนิดหนึ่งนะครับในอดีตดร.โอเคยจัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสวนานะครับงานวิ่งนะครับโอโซนรันนิ่งนะครับหรือแม้กระทั่ง การเปิดตัวนะครับเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆนะฮะ workshop training นะครับที่ตอบโจทย์นะในวันที่4 ธันวานะครับนั่นก็คือวันสิ่งแวดล้อมไทยแต่ไม่เป็นไรครับนะครับ ถึงแม้ปีนี้ จะไม่ได้ทำกิจกรรมนะครับแต่มีประเด็น 3-4 เรื่องนะครับที่อยากจะ มาชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับรู้รับฟังนะครับแล้วก็ร่วมเป็นกำลังสำคัญนะครับของคำว่า เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของเราครับเอาละ เรื่องที่1ครับ ที่อยากจะแชร์กับทุกท่านนะครับต้องขออนุญาตเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงดีกว่าหลายท่านอาจ จะทราบหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ วันสิ่งแวดล้อมไทยครับเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ครั้งแรกนะในปีพุทธศักราช 2534 ครับ เนี่ย ถามว่าตอนนั้นดร.โอเรียนอยู่ชั้นอะไร อยู่ประมาณม.2 ฮะ <laughs> นะฮะอยู่ประมาณม.2 ที่โรงเรียนศูนย์กุหลาบวิทยาลัยนะครับ นะจำได้ว่า ตอนเรียนตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ได้อ่านข่าวนะครับแล้วก็มีคุณครูนะครับท่านอาจารย์ที่โรงเรียนก็มาบอกว่าเนี่ยนะวันที่4ธันวานะ รัฐบาลเพิ่งประกาศว่ามันเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทย นะเราก็เอ๊ะ มันคืออย่างไรนะครับ ทำไมเราถึงต้องพูดนะครับทำไมถึงต้องมีเรื่องของวันสิ่งแวดล้อมไทยเกิดขึ้นนะ ดร.โอก็ เริ่มมีคำถามในใจตั้งแต่ตอนนั้นนะครับว่าเอ๊ะมันคืออะไร ทำไมถึงต้องมีวันสิ่งแวดล้อมไทยก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ได้รู้ครับว่าในช่วง2ปีนะครับก่อนหน้านะครับนั่นก็ปีพุทธศักราช 2532 ครับ นะฮะ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ครับองค์ในหลวงของเรานะครับรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสครับนะครับ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งแวดล้อมนะครับทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเรื่องน้ำครับ นะ เพราะว่า ประเด็นที่พระองค์ ทรงพระราชทานนะครับแล้วก็ ให้เป็นข้อคิดกับปวงชนชาวไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งข้าราชการที่ทำงาน พระองค์ท่านห่วงในเรื่องของ ปริมาณ ของน้ำเพียงพอไม่เพียงพอ ทรงห่วงในเรื่องของคุณภาพนะครับว่า ถึงแม้เรามีน้ำมหาศาลแต่ถ้าคุณภาพนะครับแล้วมันมีการปนเปื้อนที่เป็นน้ำเน่าเสีย นะ มันส่งผลกระทบ ต่อสุขภาพการใช้ชีวิตและคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยตรง นะครับรวมไปถึงพระองค์ท่าน ทรงห่วงนะครับถึงแหล่งที่มาของแหล่งน้ำเหล่านี้ครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเรามองแผนที่ประเทศไทยเราจะเห็นนะครับว่า แหล่งน้ำที่เป็นต้นน้ำสำคัญของประเทศเนี่ย ที่ใช้ในการเพาะปลูกในการทำการเกษตรซึ่งนั่นคือประมาณ 70-80% ของการใช้น้ำในประเทศไทยณช่วงเวลานั้น นะครับเกี่ยวข้องกับ พื้นที่ป่าไม้ทางภาคเหนือของประเทศครับ นะในอดีตในช่วงนั้นนะครับเรามีพื้นที่ป่าไม้นะครับถ้าดร.โอ จำไม่ผิดนะ ตอนนั้นเนี่ยคุ้นๆว่าคุณครูหรือที่หาข้อมูลมาเขาบอกเรามีประมาณสัก40กว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะทั้งที่ความจริงในอดีตเนี่ยเราเคยมีมากกว่านะครับ 50-60% นะมันก็ลดลง และพื้นที่ป่าไม้ที่มันลดลงนะครับส่วนใหญ่แล้วมันไปลดลงในบริเวณภาคเหนือ นะครับของประเทศ ซึ่งพูดง่ายๆคือป่าต้นน้ำ นะฮะทีนี้ พอพื้นที่ป่าไม้ลดลงเนี่ยมันก็เลยส่งผลกระทบครับต่อเรื่องของปริมาณน้ำนะครับเรื่องของความ เขาเรียกว่าอะไรฮะความหลากหลายทางชีวภาพความพร้อมพูนพร้อมเพรียงนะครับของเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะที่มีความเชื่อมโยงกับเรื่องน้ำนะหลายๆท่านคิดถึงเอ๊ะแล้วอาจารย์โอแล้วปัจจุบันนี้พื้นที่ ป่าไม้ในประเทศเรามีเท่าไหร่ล่ะนะครับก็แน่นอนฮะลดลงมาอีกนะครับเราก็ตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณสัก33นะครับประมาณเนี้ย 33% นะครับและในยุทธศาสตร์ชาตินะครับที่ดร.โอมีโอกาสไปร่วมเป็นคณะกรรมการจัดทำเนี่ย ด้านที่5เรามีการพูดว่าในอีก20ปีข้างหน้าเราจะพยายามที่จะเพิ่ม นะครับ ส่วนที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับป่าไม้เนี่ยนะครับให้ได้ถึง 55% นะ ก็เป็นความท้าทาย นะแต่ทีนี้สิ่งที่ดร.มาเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ยนะครับคืออยากจะให้ แฟนประจำนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังที่มีโอกาสเข้ามารับฟังนะครับรายการ envi insider เป็นครั้งแรกๆเนี่ยนะครับได้ตระหนัก นะครับแล้วก็ได้เห็นถึงสายพระเนตรอันยาวไกลนะครับของล้นเกล้ารัชกาลที่9นะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2532 นะครับ โอ้จริงๆแล้วนี่คือ30กว่าปีนะฮะ ป่าไม้เราก็เริ่มลดลงเราตอนนั้นดร.จำได้ว่าเรามีประเด็นเรื่องของน้ำ นะครับคุณภาพน้ำนะครับมันเลยเชื่อมโยงครับว่าพระองค์ท่านเลย มีการพูดถึงนะครับแล้วก็ได้ทรงประดิษฐ์เป็นนวัตกรรมนั่นก็คือ กังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ รวมไปถึง เกิดทฤษฎีนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับหรือ แนวทางการเชื่อมโยงนะครับที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับนั่นก็คือ จากนภา ภูผาใช่ไหมครับนะสู่มหานทีอะไรลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ 2532 ครับที่พระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสนะครับในเรื่องนี้นะครับ ก็2ปีหลังจากนั้น 2534 ครับนะก็ได้มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับในช่วงนั้น ได้บอกว่าเอาละทุกวันที่ 4 ธันวาคมนะครับของทุกปีเพราะว่าพระองค์ท่านพระราชทานนะครับพระราชดำรัสในเรื่องนี้นะครับในวันที่ 4 ธันวานะ ดังนั้นจะโยงมาในประเด็นที่2ครับนั่นก็คือว่าเอ๊ะแล้ววันที่ 4 ธันวา หลายท่านน่าคิดออกแล้ว นะครับนั่นก็คือพระองค์ท่านพระราชทานนะครับในช่วงที่ เป็น1วันถูกไหมครับก่อนหน้านะครับวันที่5ธันวาคมนะครับวันพ่อแห่งชาติ นะหรือแม้กระทั่งวันที่คล้ายวันพระสมภพของพระองค์ท่านนะครับเห็นไหมฮะ คือเรียกว่าในปีนั้นอ่ะ2532เนี่ยครับที่พระองค์ท่าน วันที่4นะครับออกมามีพระราชดำรัสนะครับถึงมุมมองในเรื่องราวต่างๆเนี่ยแต่ว่าหนึ่งใน key message นะครับสำคัญเลย นะฮะที่มีการพูดถึงนะครับในปีนั้นและในวันนั้น 2532 เนี่ย นั่นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและความยั่งยืนฮะดังนั้น นี่แหละฮะคือประเด็นสำคัญคีย์อันที่2ที่ดร.โออยากจะ เชื่อมโยงถึงนะครับเพราะว่า วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยคือวันที่4ธันวานะครับวันสิ่งแวดล้อมไทย วันที่5ครับธันวาคมครับนะวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็น อีกหนึ่งวันสำคัญนะครับนั่นก็คือวันพ่อแห่งชาติ นะครับวันพระคล้ายวันพระสมภพของพระองค์ท่านนะครับ จริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งวันด้วยนะครับที่หลายท่านอาจจะรับรู้หรือหลายท่านอาจจะเอ๊ะมันเคยมีวันนี้ด้วยเหรอนะครับ นั่นก็คือทางองค์การสหประชาชาตินะครับได้มีการกำหนดนะครับ พูดได้ว่าเป็นการเทิดพระเกียรติอย่างยิ่งมากๆนะฮะเพราะว่าได้มีการกำหนดว่าวันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันดินโลกครับ นะฮะ มี ในหลากหลายโอกาสนะครับดร.โอมีโอกาสไปบรรยายหรือแม้กระทั่งสอนหนังสือให้กับนิสิตที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ โดยมักจะบอกเสมอครับว่า กว่า 4,000 กว่าโครงการ นะครับ พระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับรัชกาลรัชกาลที่ 9 เนี่ย ถ้าเอามากรุ๊ปรวมกันนะครับแล้วหา keyword ใหญ่ๆ ว่ามันมีอะไรที่ common กันบ้างนะครับมันมี common กันค่อนข้างชัดเจนอยู่2คำใหญ่ๆครับในความคิดดร.โอนะฮะดร.โอก็ถ่ายทอดเรื่องนี้มาตลอดนะฮะ กว่า16ปีแล้วฮะที่มาเป็นอาจารย์ คำแรกครับคือคำว่าเรื่องของน้ำ เรื่องที่2คือเรื่องของดินครับ ถามว่าเอ๊ะทำไมทุกโครงการกว่า 4,000 โครงการถึงต้องมีความเชื่อมโยงถึงพระองค์ท่านถึงมองในเรื่องนี้ ปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำ และ ดิน นะครับคือต้นกำเนิดนะครับของแทบจะทุกสรรพสิ่ง นะครับ เราต้องการจะปลูกต้นไม้เราต้องการจะปลูกข้าวนะครับทำสวน เลือกสวนไร่นาอะไรต่างๆก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งการที่เราอยากจะใช้ชีวิตนะครับดำเนินกิจกรรมอะไรบางอย่าง เชื่อดร.โอฮะว่ามันก็จะหนีไม่พ้น2เรื่องนี้ครับคือน้ำและดิน นะฮะจริงๆจริงๆถ้ามอง2อย่างนี้นะครับมันก็คือ2เฟสนะครับสิ่งแวดล้อม2เฟสอะที่อยู่ ใกล้ตัวเราเพราะเวลาเรามองว่าส่วนหนึ่งคือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นสิ่งแวดล้อม ถ้าเราแบ่งประเภทสิ่งแวดล้อมก็แบ่งเป็น3ประเภทใหญ่ๆครับส่วนที่อยู่ในอากาศนะครับภาษานั้นก็เรียกว่า atmosphere นะครับ ส่วนเป็นน้ำนะครับก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า hydrosphere ส่วนที่เป็นดินครับนั่นก็คือ lithosphere ดังนั้น พูดถึงตรงนี้นะครับหลายท่านอาจจะเริ่มคิดว่าโอ้ก็จริงนะครับเราได้เห็นโครงการพระราชดำรินะครับอย่างฝนหลวง เราได้รับรู้แนวคิดในการแกล้งดิน นะครับการปลูกป่า นะครับ การใช้ประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย ทุกท่านจะเห็นนะครับว่า มองซ้ายมองขวาจริงๆแล้วเชื่อมโยงนะครับกับคำใหญ่ๆสองคำนี้ นะหลายท่านอาจจะเริ่มคิดในใจเอ๊ะดร.โอ แล้วทำไมย้อนกลับไปในอดีตนะครับตั้งแต่ปี 2530 กว่าๆทำไมพระองค์ท่านตอนนั้นถึงโฟกัสนะครับน้ำกับดิน แล้วอากาศล่ะอาจารย์โอ ต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่า มลพิษทางอากาศเนี่ย นะฮะ ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยแหล่งกำเนิดมีอยู่2แหล่งฮะ1นั่นก็คือเรื่องของการจราจรนะครับ2นั่นคือเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม แล้วด้วย การขยายตัวของเมืองนะครับจำนวน ยานพาหนะอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้ ยิ่งใหญ่หรือแม้กระทั่ง capacity มันเต็มพื้นที่เหมือนในปัจจุบันนี้ นะครับก็เลยเป็นคำตอบนะครับว่าทำไมเวลาโครงการพระดำริที่พระองค์ท่านมองเนี่ยนะครับเลยมองว่าจะเป็นน้ำกับดินนะครับหาคำ common ก็คือน้ำกับดิน อีกประเด็นหนึ่งฮะ น้ำกับดินคือแหล่งกำเนิดคือ จุดที่ทำให้พี่น้องประชาชนโดยส่วนใหญ่ของประเทศต้องเรียนอย่างนี้ นะครับที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับเพราะเวลาเรามอง ประเทศไทยเราคงไม่ได้มองแค่กรุงเทพปริมณฑลภูเก็ตเชียงใหม่หรือเมืองใหญ่ๆนะฮะแต่ว่า67ถึง70 ล้านคนจริงๆแล้วกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศและแน่นอน ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนั้นก็ พึ่งพานะครับอาศัย เรื่องมิติของเรื่องการเกษตรนะครับ น้ำนะครับเพื่อการเพาะปลูกการชลประทาน นะครับต่างๆเยอะมาก ดังนั้น ที่เรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนั่นคือที่เราเรียนเรายิงเชื่อมโยงมา3ประเด็นแล้วนะฮะ1วันสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับนะวันสิ่งแวดล้อมไทยนะฮะ2นะครับวันที่5ธันวานะครับก็อย่าลืมนะครับวันนี้วันที่5ธันวาเป็นวันพ่อนะครับ ระลึกถึงคุณพ่อนะครับของเรานะครับเพราะจริงๆท่านก็คือพระพรหมนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันดีๆ นะที่ พวกเรานะครับมีโอกาสไปแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับนะต่อ บิดรมารดานะครับนะถือว่าวันนี้เป็นวันพ่อนะครับและก็ ระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณนะครับของรัชกาลที่9นะครับกว่า70ปีนะครับที่พระองค์ทรงครองราชย์นะครับดร.คิดว่า เราเห็นความยั่งยืนนะครับพระองค์ท่านพูดเรื่องความยั่งยืน พระราชทานให้กับเราโอ้โห เรียกง่ายๆว่าก่อนที่เรามีการพูดถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนในปีคศ 1987ซะอีกต่างหากนะครับเป็นต้นนะฮะ ประเด็นที่3ครับนะพูดไปแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของวันที่มีชื่อว่าวันดินโลกนะครับนะนี่เป็นการเทิดพระเกียรตินะครับที่ในมุมมองดร.โอคิดว่า ขนาดต่างชาติเนี่ยนะครับทุกโลกทุกประเทศในโลกนะครับผ่านองค์การสหประชาชาติ ได้เล็งเห็นสิ่งที่คนไทยคนหนึ่งผู้นำประเทศของเราได้ทำสิ่งนี้นะครับเป็นที่ประจักษ์และทำให้เห็นนะก็ คงต้องเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ดร.โออยากฝากให้คนไทยพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ร่วมกัน นะฮะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับดูแลทรัพยากรธรรมชาติเพื่อเดินหน้าในการสร้างความยั่งยืนนะครับให้กับประเทศไทยของเรานะฮะ ประเด็นที่4ครับทุกท่านครับนะนั่นก็คือ ในปีนี้นะครับ วันสิ่งแวดล้อมไทย ก็มีธีมที่ค่อนข้าง น่ารักน่ารักนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติเช่นเดียวกันนะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับ เพราะว่าก็มีการพูดถึงคำว่า next normal ครับทุกท่านนะ หลายท่านฟังดร.โอถึงตรงนี้คงเริ่มคิดว่าเอ๊ะยังไงเอ่ยถ้ามีคำว่า next normal นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า วันที่4ธันวานะครับนะจริงๆแล้วของปีนี้เนี่ยนะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะ เขาก็ได้มีการจัดงานครับนะครับเขาบอกว่าแนวคิดคือ next normal นะครับแล้วก็มีคำห้อยท้ายนิดหนึ่งฮะคือคำว่าใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด คิดดีๆนะฮะใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด คืนธรรมชาติสู่สมดุลฮะนะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ที่เป็นแฟนประจำรายการ envi insider ดร.โอ ฟังคำนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับใช้ชีวิตอย่าง ชาญฉลาด คำว่าชาญฉลาดในที่นี้ นะท่านอาจจะคิดมุมอะไรก็ฝ่ายช่วยคิดนะครับแต่ถ้าในมุมดร.โอเนี่ย ดร.โออยากให้ทุกท่านลองคิดอย่างนี้ครับว่าลองนั่งนะครับในมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์พอดีด้วยวันที่4วันที่5นะครับก็ลองนั่งคิดครับว่าการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราใช้ชีวิตแบบไหนนะ มันมีจุดไหนไหม ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างได้ หรือมีจุดไหนไหม นะที่เราสามารถนำเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ๆเข้ามา เพื่อ ทำให้การใช้ชีวิตของเรานะครับมัน สะดวกสบายมากขึ้นนะครับชาญฉลาดมากขึ้น และคืออะไรรู้ไหมครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่า ในอดีตเนี่ยเรียนตามตรงครับเราอาจจะมีข้อจำกัดในเชิงเทคโนโลยี นวัตกรรมนะครับอะไรบางอย่าง เครื่องใช้ที่มันเป็นพวก innovation พวกอย่างเงี้ยมันอาจจะยังราคาแพงครับแต่ถ้าปัจจุบันนี้นะครับในมุมมองดร.โอดร.โอมองว่าหลากหลายเทคโนโลยีนะครับหลากหลายนวัตกรรม ด้วย economy of scale มันมีราคาที่มันถูกลงมากนะดังนั้นฝาก ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน ไปช่วยดร.คิดต่อนะครับว่าเอ๊ะแล้วทุกวันนี้นะครับการที่เราใช้ชีวิตมาแบบ as usual ของเรามาเรื่อยๆเอ๊ะเสาร์อาทิตย์นี้มันมีอะไรไหมมันมี ความชาญฉลาด Smart Technology Smart Concept Smart Knowledge อะไรบางอย่างไหมที่นำมา บูรณาการนะครับ ร่วมกับการใช้ชีวิตของเรา ที่จะช่วย ทำให้พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นะแล้วถ้าเราใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเนี่ยดร.ค่อนข้างมั่นใจครับว่า นั่นแหละฮะ คือการที่เราช่วยในการคืนธรรมชาติ นะครับในการคืนธรรมชาติสู่ความสมดุล นะ การที่เราปรับเปลี่ยนแนวคิด นิดๆหน่อยๆนะครับ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติน้อยลง บริโภคอย่างชาญฉลาดมากขึ้น และที่สำคัญ ก่อให้เกิดของเสีย ที่น้อยลงเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับ แล้วเรามองว่านี่แหละคือการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดและนี่แหละ คือการที่เราเข้าไปมีบทบาทสำคัญในการคืนธรรมชาติสู่ความสมดุลของตัวเขา ถ้าจะให้ยกตัวอย่างนะครับจริงมีเรื่องหนึ่งค่อนข้างน่าสนใจ แล้วตัวโอก็มีโอกาสแชร์เรื่องนี้นะครับไปในเพจเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของเรานะครับก็ต้องขอบคุณสำนักข่าวชื่อว่า iGreen นะฮะ เขาไปยกตัวอย่างแนวคิดหนึ่งเรื่องน่าสนใจมากครับเกิดขึ้นที่ประเทศสเปนนะครับ เขามีการประดิษฐ์อุปกรณ์ขึ้นมาฮะชื่อว่า The Throne นะ Throne ในที่นี้ทุกท่านอาจจะเริ่มคิดนะมันเป็นซีรีส์ดังทีเดียวนะฮะ Throne คือบัลลังก์นะ แต่จริงๆแล้วเจ้า Throne เนี่ยมันไม่ใช่บัลลังก์นะครับนะหรือที่นั่งเล่นครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นห้องส้วม เอาละทุกคนฟังถึงตรงนี้เริ่มคิดฮะอาจารย์โอนะ Throne มันคือห้องส้วมแล้วมันยังไง จริง Throne ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในแนวคิดที่บอกว่า ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดคืนธรรมชาติสู่สมดุลเป็นตัวอย่างหนึ่งน่าสนใจฮะ เพราะนะครับเขามีการ collect นะครับพวก เศษพลาสติกนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นพวกของเสียที่มันมีลักษณะเป็นขยะติดเชื้อ ทั่วยุโรปครับนะครับกลับมาที่สเปนนะครับและ ได้มีการนำพวก waste พวกนี้ครับพลาสติก waste นะครับหรือขยะติดเชื้อพวกนี้ที่รวบรวมมันกลับมาเนี่ยฮะมาใช้ innovation นะครับนะเขาบอกว่ามันเป็นพลาสติกที่ถูกรวบรวมถูกทิ้งจากโรงพยาบาลทั่วยุโรปและดร.เคยพูดให้ฟังในรายการนี้แล้วว่าขยะพวกนี้เป็นขยะติดเชื้อดังนั้นเขานำกลับมา collect กลับมาอย่างดีเลยนะครับนะและมีการฆ่าเชื้อโรคและหลอมเป็นเส้นใยครับใหม่ และต่อยอดด้วยการพิมพ์3มิติครับสร้างเป็นโมดูลนะครับคล้ายๆรูปหยดน้ำครับนะ นะหรือบางคนก็บอกว่าอาจจะมองว่าเป็นดอกไม้ที่กำลังตูมก็ได้นะครับแล้วก็ที่น่าเหลือเชื่อคือมันใช้เวลาไม่นานในการทำเพราะว่าแค่ 2-3 วันมันก็ประกอบได้แล้วนะครับ เจ้าเดอะโทรนตัวนี้ก็เลยมีการถูกผลิตขึ้นมาแล้วก็วางไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับ ช่วยไปเป็นห้องส้วมนะครับที่ ก็มีแนวคิดอะไรต่อมากกว่านี้นะฮะ นะทำให้เกิดไฮจีนนะครับแล้วก็น้ำที่มันดีเลทอะไรพวกนี้ครับก็มีการพูดถึงการใช้ซ้ำ reuse recycle นะที่เกี่ยวข้อง อย่างนี้แหละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับนะก็เป็นมุมมองดีๆนะที่อยากชวนทุกคนคิดในวันสิ่งแวดล้อมไทยในวันนี้รวมไปถึงในวันพรุ่งนี้นะครับระลึกถึงคุณพ่อของพวกเราทุกคนแล้วก็รัชกาลรัชกาลที่9นะครับ สำหรับวันเสาร์วันนี้ดร.โอและรายการ envi insider ต้องขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ